สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเด็กๆลองสังเกตสิคะทำไมวันนี้คุณครูทั้งสามท่านถึงแต่งตัวกันแบบแปลกๆนะ
เคลื่อนไหวและจังหวะ
คุณครูกิ๊ฟประกอบอาชีพอะไรคะเนี่ย
ค่ะครูกิฟเป็นคุณครูนะคะ
ส่วนครูอ้อมล่ะคะ
คุณครูอ้อมเป็นแม่ค้าค่ะ
ส่วนครูเมย์นะคะก็คือคุณหมอนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะเราจะมาเคลื่อนไหวท่าทางนะคะ ในหน่วยของอาชีพในฝันนั่นเองค่ะ
เด็กพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกับคุณครูหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 결국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat.
ผิดเพลงหรือเปล่าคะคุณครูต้องเพลงนี้ค่ะ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามนั้นหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายมันสุขสบายทั้งชาติ เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นพ่อ อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ ถ้ามีสิทธิ์ขอจะเขียนเรียงความส่งอาย จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ เอ สี่ คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ เอ สี่ คงหยุดใจนี้บ่อยู่
จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายในวันนี้สนุกกันไหมเอ่ยแล้วในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันไปในหน่วยของอาชีพในฝันนะคะคุณครูเชื่อว่าทุกคนนะคะกำลังฝันอยู่ใช่ไหมล่ะว่าตัวเองอยากจะประกอบอาชีพอะไรในตอนโตเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะต้องตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเด็กๆ
ค่ะเพื่อที่โตมานะคะเด็กๆจะได้ประกอบอาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝันนั่นเองค่ะ
เด็กๆทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าเกิดเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูทั้งสามท่านก็ต้องขอตัวไปประกอบอาชีพต่อก่อนนะคะเด็กๆ มีไข้ไหมคะเนี่ย
ไม่น่าจะมีนะคะ
อะไรคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ